วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกที่โรงแรมแห่งหนึ่งในบุรีรัมย์เมื่อเดือนที่แล้ว ผมไปทำธุระที่นั่นและจองโรงแรมราคาถูกไว้คืนหนึ่ง คืนนั้นพอตกดึกผมได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าอยู่หน้าห้อง ตอนแรกก็คิดว่าคงเป็นแขกคนอื่น แต่เสียงมันดังและนานผิดปกติ แถมยังหยุดอยู่หน้าห้องผมนานมาก ผมเลยตัดสินใจเปิดประตูไปดู ปรากฏว่าไม่มีใครเลย ผมเริ่มรู้สึกแปลกๆ เลยกลับเข้าไปนอน แต่สักพักก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ ผมถามว่าใครครับ แต่ไม่มีเสียงตอบ ผมเลยค่อยๆ เปิดประตูอีกครั้ง คราวนี้เห็นเป็นเงาตะคุ่มๆ วูบหายเข้าไปในห้องตรงข้าม ผมเริ่มใจไม่ดี ผมพยายามข่มตานอน แต่สุดท้ายก็ต้องสะดุ้งตื่น เพราะรู้สึกเหมือนมีคนมานั่งอยู่บนเตียงข้างๆ ผมลืมตาขึ้นด้วยความกลัวสุดขีด แต่ก็ไม่เห็นอะไร เช้าวันรุ่งขึ้น ผมรีบเช็คเอาท์ออกมาแบบไม่คิดชีวิต ถามพนักงานโรงแรมว่าเคยมีใครเจออะไรแปลกๆ ที่นี่บ้างไหม เขาตอบกลับมาด้วยสีหน้าซีดๆ ว่า ห้องที่คุณพักเมื่อก่อนมีคนเสียชีวิตครับ ตอนนั้นขนลุกซู่ทั้งตัวเลยครับ ใครจะไปบุรีรัมย์ก็ระวังกันหน่อยนะครับ